สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับผู้ช่วยคู่ใจในคลังสินค้าหรือว่าโรงงานนะครับ ด้วยตัวนี้เลยรถลากพาเลทไฟฟ้าขนาด 2 ตัน มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ชาร์จไฟได้รวดเร็ว ใช้งานได้ยาวนานตลอดการทำงาน โดยรุ่นนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนักโดยเฉพาะเลย สามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุดถึง 2,000 กิโลกรัมเลยนะครับ หรือว่า 2 ตันแบบเต็มๆ เหมาะมากเลยสำหรับคลังสินค้าขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ด้านความปลอดภัย เพราะมีระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อปล่อยมือ ระบบป้องกันการถอยหลังทางลาดชัน รวมถึงสวิตช์หยุดฉุกเฉิน หยุดเครื่องได้ทันทีเลย การใช้งานง่ายมากครับ เพียงกดปุ่มเปิดระบบ แล้วก็บังคับด้วย handle เดินหน้าถอยหลังกดขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้า ไม่ต้องออกแรงเลย หากพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถลากพาเลทไฟฟ้าที่คุ้มค่าใช้งานง่ายแข็งแรงและปลอดภัย รุ่นนี้ตอบโจทย์เลยครับผม ถ้าชอบรีวิวนี้ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย